สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะฮะ แล้วก็ยินดีต้อนรับสำหรับ สอง ตัวละครก็คือแปซิฟิต้านะฮะ แล้วก็ในส่วนของเซโตมารุ แต่มันพลิกล็อกอย่างหนึ่งคืออย่างเมื่อวานน่ะที่ผมพูดว่าคูมะเนี่ย เนื่องจากคิดว่าน่าจะเป็นเซราฟิมเกาะหัวไข่ แต่บังเอิญว่าแม่งเสือกเป็นเซรา คือโอ้โหเป็นแปซิฟิต้าผมก็เออแต่มันก็ควรที่จะมีนะเออก็ไม่ได้แปลกใจนะ เพราะว่าตัวนี้ควรมีมาบ้างอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราคุยกันว่า สอง ตัวนี้ ตัวไหนที่น่าจับตามองเนาะโดยส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าในส่วนของแปซิฟิต้าครับเนื่องจากว่ามันมีเกาะคล้ายๆตัวน้องอุตะแต่เกาะของมันเนี่ยเงื่อนไขมันไม่ได้ยากเท่าแค่นั้นเองดังนั้นเนี่ยผมมองว่าเป็นตัวสายกลางแล้วกันแต่เทียบว่าถ้าเป็น Legend เอ้ยอันนี้เก่งจริงถ้า ระหว่างการูกับตัวนี้ผมเรียกว่าให้พอๆกันได้เลยนะครับ พอๆกันเลยนะครับเหตุผลอย่างแรกเนื่องจากการตีปกติของมันเนี่ยมันตีแบบไกลๆพอไกลมันเลยไม่โดนโรเจอร์ stun ครับหมายความว่าตอนที่โรเจอร์ดึงธงอยู่เนี่ยเราตีห่างๆเราเราก็จะไม่โดน stun ไปด้วยนะครับหรือว่าการใช้ skill ก็ซัดปิวด้วยนะครับ skill สองก็แรงอีกแม่งไอ ไอระเบิดเนี่ยโคตรแรงนะครับดังนั้นก็เลยมองว่าสำหรับตู้นี้น่าจะเป็นตัวนี้มากกว่าส่วนเซนโตมารุเนี่ยสำหรับผมคือมันเน้นแบบเคาน์เตอร์ให้ซัดปิวได้ก็จะได้นู่นนี่นั่นก็ไม่ต่างกับตัวละครอย่างเช่นเซตโตหรือตัวอื่นๆนะครับเช่นสำหรับผมนะสำหรับผมนะมองว่าไม่ต่างเท่าไหร่ดังนั้นควรสุ่มไหมผมตอบก่อนเลยว่าไม่เพราะเหตุผลที่น่ากลัวคืออย่าง ไอตัวเนี้ยผมมองว่ามันกลางๆครับอาจจะเล่นได้เรื่อยๆแทบจะทุก patch เลยก็เป็นไปได้นะสำหรับแปซิฟิต้านะไอเนี้ยคือจะกลางมากคือแบบถ้าใครมีมันจะคล้ายๆการัวครับ มันน่าจะเล่นได้เรื่อยๆเลยอะยกเว้นแบบ patch สถานะเอ้ยอันนั้นจะอีกเรื่องนึงเช่นสมมุติว่าถ้าเป็นสีเขียวเหมือนตัวนิกะแต่ว่าตีแล้วไฟช็อตตลอดการูแพ้เพราะว่าการูถ้าเจอท่าที่แพ้สีเนี่ยมันมันจะโดนสถานะได้หรือว่าโดนนิกะปาช็อตมันก็จะโดนได้ใช่ไหมดังนั้นการูมันจะแพ้ตัวสถานะที่แพ้สีเท่านั้นแต่ที่น่ากลัวก็คือสีเขียวนั่นแหละครับ ถ้าหากว่าไม่เป็นอย่างนั้นก็ไม่มีอะไรน่ากลัวเนาะ อ่าอ่ายังไงดีอะสรุปเลยนะเป็นผมผมข้ามสำหรับตู้นี้ก่อนเนื่องจากมีอะไรอยากบอกเพิ่มก็คือว่าตัวละคร อี เอ็กซ์ ที่มันจะมาในเดือนที่ห้านี้แล้วทีนี้เราดูเวลาครับเมื่อวานน่ะผมอัดคลิปแล้วบอกไปแล้วว่าเรามาลุ้นตรงที่เวลากันว่าเวลาจะกี่วันโดยไปเสร็จสรุปคือสามสิบสี่วันครับเรียกง่ายๆแม่งอยู่ถึงสิ้นเดือนหน้าเลยดังนั้นหมายความว่าไอตัว อี เอ็กซ์ ที่มันจะมาใหม่เนี่ยมันจะคาบเกี่ยวตู้นี้กับตู้หน้าอ่ะผมสมมุตินะว่าอันนี้เป็น อี เอ็กซ์ ตัวใหม่เดี๋ยวมีคนถามว่าส่วนตัวผมคิดว่าตัวไหน ให้ผมมองนะ อาจจะคิซารุก็ได้ เออเพราะว่าอะไรใช่ป่ะไอเนี่ยมันเป็นคือส่วนใหญ่ อี เอ็กซ์ มันจะมาตามตัว Legend อย่างตอนแม่ใหญ่ก็เป็น King เห็นป่ะพอ King วิ่งมาอ่ะแม่ใหญ่ก็มาอะไรอย่างนั้นมันคือมันคือมันจะเป็นปูปูทางด้วย Legend อ่ะแล้วมันจะเป็น อี เอ็กซ์ ถามผมเนี่ยถ้ามาซามอนดี้ มีตัวละครไหนบ้างอ่ะมันมีไม่เยอะหรอกใช่ไหมอย่าบอกนะว่าเป็นเอ่อ <laughs> ไอเผ่ามังกรฟ้ามันมัน <laughs> คือมันก็ใช่เรื่องใช่ป่ะเออแต่ไม่รู้นะแต่ที่ผมแทงไว้ตอนนี้น่าจะเป็นคิซารุเพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นเกาะชาบันดี้นั่นเองนะครับแล้วก็ในเกาะนั้นเนี่ยไอตัวที่เป็นไฮไลท์ก็คือถูกต้องครับคิซารุบอซาริโน่ผมเลยก็ว่าอืมอาจจะเป็นไปได้นะที่คิซารุจะมาเป็น อี เอ็กซ์ นั่นเองนะครับแต่ว่าเป็นในส่วนของเกาะชาบันดี้อ่าอันนี้คือที่คิดว่าจะมาเนาะทีเนี้ยมาเมื่อไหร่ก่อนน่าจะประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบห้า ในเดือนที่ห้านี้จะมาแล้วอีกประมาณสักยี่สิบวันโดยเฉลี่ย ยี่สิบถึงสามสิบ วันนี้จะมาแล้วตู้เนี่ยมันจะคาบเกี่ยวทีเนี้ยเลยมีวงเล็บว่า ตอนที่ตัวละครมาเพื่อนๆต้องลุ้นแล้วล่ะว่าจะเอาตู้นี้ไหมหรือจะเอาอีกตู้หนึ่งก็คือข้ามเลยนะครับโดยเบื้องต้น รี อี เอ็กซ์ ตัวนี้จะไม่มาเป็นตู้บัตรดำนะเพราะว่าอันเนี้ยมันสี่ร้อยห้าสิบแน่นอนว่าหลังแม่ใหญ่ไปจะต้องมีตัวรีรันมาอาจจะเป็นไคโดโลก็ได้หรือตัวไหนก็ได้ที่มันอาจจะเพชรแบบ สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย ซึ่งมันจะมาดักเราใช่ป่ะหลังจากนั้นก็จะมี อี เอ็กซ์ ซึ่งคุณสุ่ม อี เอ็กซ์ มันน่าจะการันตีอยู่ สองพันห้าร้อย อันนี้หนึ่งรอบอยู่ที่ประมาณ สองพันสองร้อยห้าสิบ คุณก็จะสามารถการันตีไปเลยหนึ่งตัวอาจจะได้เป็นแปซิฟิต้าหรือเซนโตมารุก็ได้หรือเพื่อนๆอาจจะไม่สุ่มและไปสุ่มตู้ดำบัตรหน้าเลยเพราะว่ามันคาบเกี่ยวระหว่างตู้ทั้งสองตู้ไงดังนั้นผมเลยมองว่าเอาตู้หน้าก็ได้หรือว่าคือไม่รู้ดิผม ผมให้เกรดแปซิฟิต้าตอนเนี้ย เทียบเท่ากับการูส่วนตัวผมให้อย่างนั้นเหตุผลเพราะว่าโล่อะมันบ่อยจริงๆโล่แม่งขึ้นดีมากอ่ะดีแบบดีโคตรๆอ่ะผมเลยไม่รู้จะพูดยังไงกับมันเนาะอ่ะก็เป็นประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับตู้นี้ อันดับต่อมาเราจะมาคุยในส่วนของอ่า เหรียญอีเวนต์ว่ามีเหรียญไหนน่าใช้งานบ้างเนาะโดยเบื้องต้นสำหรับผมนะห่วยทั้งคู่ยกเว้นไอเนี่ยดี ไอเนี่ยดีเลยครับเมื่อชิงสมบัติได้ย่น skill ที่สองแต่มันมีวงเล็บนะครับดีแต่มีวงเล็บเพราะว่าเกาะชาบอนดี้เนี่ย คุณลองดูครับว่าไอ้ที่แบบเป็นกองทัพเรือกี่ตัว เห็นปะมันแทบไม่มีเลยนะดังนั้นน่ะเหรียญมันเลยไม่มีเข้าคู่ยกเว้น ไอ้ <laughs> ไอ้คิซารุเนี่ยมันจะมาเป็น อี เอ็กซ์ ในเดือนหน้าสมมุติสมมุตินะครับถ้ามาในเดือนหน้าและเราอิงจากเหรียญเนี้ยอาจจะเป็นคิซารุวิ่งก็ได้เพราะว่าดึงธงแล้วย่น skill ที่สองโดยก่อนหน้านี้เรามีเป็นเหรียญไคโดวิ่งซึ่งดึงธงเสร็จย่น skill หนึ่งดึงธงย่น skill สองแล้วมี tag เยอะแบบนี้ไม่ค่อยมีนะครับ วงเล็บก่อนนะและถ้าหาก อี เอ็กซ์ มาเป็นคิซารุจริงๆ tag มันจะเป็นแบบนี้เลยประเด็นก็คือว่าดีไม่ดีอ่ะดูย่น skill สอง เห็นป่ะอันเนี้ยอ่าอะไรนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อันนี้ย่นอ่า skill ที่หนึ่งครับ skill ที่สองครับแล้วก็หลบหลีกครับแล้วก็ดึงธงครับซึ่งมันตรงเป๊ะเลยสี่ tag ตรงเป๊ะเลยครับที่เหลือก็ค่อยไปลุ้นแต่ถ้ามันวิ่งส่วนใหญ่น่ามันน่าจะมาแนวนั้นอะแนวแนวนั้นนะครับที่เหลือก็ถ้าหากมันมาจริงๆในส่วนของเหรียญอีเวนต์ก็อาจจะมีคิซารุก็ได้เป็นไปได้สูงมากๆที่มันจะเป็นสามคิซารุ แต่เราไม่นับคิสรุของเก่านะครับ เพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นสุดยอดมามารินฟอร์ดเห็นไหมมันเป็นมารินฟอร์ดแต่ว่าเหรียญเนี้ยมันเน้นที่ skill ที่สองหมายความว่า skill ที่สองมันได้อยู่แล้ว เห็นไหมเห็นไหมเออเนี่ยเป็นเหรียญคิสรุตัวมันตัวเก่าเนี่ย แต่มันก็ไม่เหมาะไงเห็นป่ะอย่างที่บอกแต่อันนี้ได้เห็นป่ะเพิ่มความเร็วเมื่อเพื่อนตายอันนี้ได้ เพราะว่ามันยังควบรวมกับสายวิ่งอยู่ดี แล้วก็ยังมีเหรียญอีเวนต์อันนี้ด้วย เห็นไหมที่เพิ่งมาก็หมายความว่าจะเป็นเนี่ยเหรียญอีเวนต์หนึ่งเหรียญอีเวนต์สองแล้วก็จะเป็นในส่วนของตัวมันในอันที่สามอันนี้เรียกว่ามโนนะ ถ้ามานะ ซึ่งผมไม่รู้มีเพื่อนๆถามว่าแอดแทงมาตัวไหนมาซาวันดี้อ่ะมันไม่มีตัวอื่นแล้วล่ะ <laughs> ผมมองตัวอื่นไม่เห็นครับ เพราะว่ามันมาแทบจะครบอยู่แล้วสำหรับตัวที่มันสำคัญเนาะผมอาจจะลืมบทไปบ้างก็ได้อ่ะก็เป็นประมาณนี้แล้วกันย้ำอีกทีสรุปนะครับสองตัวนี้ให้ผมมองก็คือแปซิฟิต้าเล่นได้กลางๆ ประมาณการูเลย เทียบเท่ากับการูเลยก็ได้ เทียบเท่าได้เลย แต่ไอเนี่ยมันดีกว่าเพราะมันมีโล่แค่นั้นเลยเว้ยอ่าย้ำว่า main เท่านั้นนะ main เท่านั้น แต่ที่เหลือต้องไปลุ้นอีกทีว่าตัวใหม่จะเป็นยังไงก็แล้วกันนะครับผมย้ำอีกทีนะ ถ้าใครอยากได้คือคุณมีสองทางเลือกคือหนึ่งใครมีเพชรสำหรับพอสุ่ม อี เอ็กซ์ นะหนึ่งคือสุ่มเลยหลังจาก อี เอ็กซ์ มา สิบห้าถึงยี่สิบห้า เดือนเดือนห้านี้ หรือจะรอตู้ดำบัตรหน้าค่อยสุ่มอีกที ก็เป็นสองกรณีที่เหลือก็เลือกกันเอาเองละกันนะครับผม